โอเคครับ วันนี้ก็มากันอีกเช่นเคยใน FC Mobile นะครับกับผม Marchhyy SS นะครับมา วันนี้เรามาต่อกันใน EP ที่ 2กันนะครับ ซึ่งก่อนอื่นเลย ตอนนี้ผมมีเพชร 7,290 นะครับ ผมจะทำการเปิดแพ็คก่อนนะครับ ซึ่ง week นี้เนี่ยเป็น week สุดท้ายของกิจกรรม Aqua Inferno ด้วยเนาะ โอเคครับ เราก็จะมาเริ่มสุ่มกันเลย ซึ่งผมว่าจะสุ่ม Aqua Inferno แล้วก็จะไปสุ่มตัวของ Defining Legacy นะครับ แต่ว่าผมจะเริ่มจากตัวของ Aqua Inferno ก่อนนะครับ เพราะว่า week นี้เนี่ย มีนักเตะอย่าง รูเบน ดิอาสนะครับ แล้วก็ทิจานี่ไรเดอร์ ที่ผมอยากได้ เพราะว่าภารกิจเป้าหมายของผมนะครับก็คือการทำ full แมนซิตี้เนาะโอเคครับ เราไปกดกันเลยดีกว่า ก็ กดไม่ต้องเครียดครับ ได้ตัวอะไรมาก็ได้ ถ้าได้พวกกองหน้ามาก็โอเค แต่ว่าถ้าได้แมนซีมาก็จะดีกว่านะครับ โอเคไปเราเริ่มมาเลยครับมาฉีกไป ขอดีๆ ไปครับ ได้นะครับ โอ้104ซาลาซ่าครับ มา104มันได้แค่10แต้ม นะครับ ผมว่าเดี๋ยว Defining Legacy ไว้ก่อนดีกว่า นะ ผมขออนุญาตเปลี่ยนใจมาสุ่มอันนี้แล้วกัน นะ ซึ่งก็300แต้มนะครับ อาจจะแลกเป็นเบอร์นาโดซินวาไม่ก็ไรเดอร์นะ แต่ว่าแบบอยากได้ไรเดอร์มากกว่า เพราะว่าอยากลองตัวสเปน สเปนครับ ซามู103อีกแล้วเหรอ ซึ่งเรามาเช็คภารกิจสักครู่นะครับผมมีดูเด็กข้ามมาเลย ตอนนี้ก็เดี๋ยวได้ทำนะ ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ประจำวัน แล้วก็อันนี้วันเสาร์ก็เดี๋ยวจะไปเล่นทางของ challenge ด้วยนะครับ ประจำสัปดาห์ ตัวละครนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออนุญาตอัปเดตทีมหน่อยนะครับ อันนี้เนี่ยที่ของผมก็สมบูรณ์แบบขึ้นนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็ได้ไปดักตัวของโรดี้101มานะครับ อดีตตัวบัก ของทีมชาติยูโรเจ้าของรางวัลบัลลงดอร์นะครับ แล้วก็ล็อกอินได้ตัวของคอมพานีมาแล้วนะครับ แล้วก็นูโน่เมนเดสเนาะ ที่ เขาแจกมานะครับ นั่นแล้วก็มีซิโก้ด้วยนะครับ OVR 104โคตรดีเลย แล้วก็ผมสุ่มได้เซอร์ซี่มาด้วยนะ แต่ว่านี้เนี่ยผมช่างมันก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับ แต่อย่างอื่นเลยนะครับ ก่อนอื่นก่อนใดนะครับ ผมมีตัวละครที่ย่อยได้นะครับ พวกนี้ไม่นับแล้วกันนะนี่ครับมีตัวย่อยได้60 ล้านนะครับผมก็จะย่อยไปซึ่งผมเนี่ย ก็มี plan ว่าจะไป ไรเดอร์นะตอนแรกแต่ว่าร่าง107มันเข้ามาเฉยเลยนะครับก็เปลี่ยนแผนครับผมอาจจะต้องไปซื้อไรอันแชกี นะ เข้าตลาดแป๊บนึงนะครับ แชกีก็55ครับก็น่าลองเหมือนกัน นะอาจจะจับซิโก้ไปยืนเป็นCM นะครับ ไม่แน่ใจว่ายืนได้หรือเปล่านะครับผมว่าต้องได้ ไรอันแชกี106ไม่แน่ใจว่าซื้อได้ไหมนะ ราคามันก็โอ้โหราคาใช้ได้เลย แม่ แชกี200 ล้านเลยเหรอครับเนี่ย ได้แค่102นะแต่ว่า102นะผมไม่ค่อยอยากซื้อเท่าไหร่เพราะว่า มันไม่ค่อยคุ้มนะครับ งั้นไปหาใหม่ครับ คือผมเนี่ยอยากปักหลักเป็นแผน 4-1-2-1-2 Narrow นะครับ เพราะมันเป็นแผนที่เมตามากๆในปัจจุบันนะครับไปแมนซิตี้ จริงๆตอนหลักโรดี้ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่า ไอ้ร่าง105เนี่ยมันราคาตกนะแล้วผมก็ดันไปซื้อร่างนู้นเฉยเลย แหม ถ้าเสริมหลังก่อนก็น่าสนใจเป็นตัวของกวาดิโอนะครับแต่ว่าราคามันก็ แพง ก็โอ้ คนดักเยอะนะครับคนดักค่อนข้างเยอะ รูเบนดิอาสเนี่ยผมก็ ซื้อได้เลยนะแต่ว่าที่ผมกลัวอย่างเดียวนะครับก็คือกลัวสุ่มได้แล้วมันซ้ำไง นะครับ โอเคครับผมรู้ละมาครับเรามาจัดเอเดอร์สันดีกว่า นะครับผมจัดไปแล้วนะครับเราจะมาเสริมประตูแมนซิตี้ก่อนเลยนะครับนั่นคือจองเอเดอร์สันมอริสนะครับ ก็มีแค่นี้แหละเนาะ ใช่ ก็เสริมแค่นี้นะครับได้มาละ เอเดอร์สันมอราเลส ไปครับแล้วมาต่อ กาซิยาสนะครับขอบคุณนะที่ช่วยทีมผมไว้ ถึงเวลาที่คุณต้องไปพักแล้ว โอเค เอ็ดดี้ ครับพุ่งตัวส่งบอลแล้วก็ shot stopper นะครับ นี่คือเอเดอร์สัน ก็โอเคอยู่นะครับนี่ยังไม่ได้ train ด้วยนะครับแต่ train สักนิดหนึ่งตัว train รหัสใหม่นะหาค่อนข้างยากเลยนะผมว่า train 10ได้ไหมนะ train 10เอา train 10ไปแล้วกันนะครับ นะแต่ไม่ได้แย่นะครับเอเดอร์สันล่างนี้ โอเคเนาะซึ่งที่จริงก็เพิ่มได้แหละแต่ว่าโดนกดนะครับ ดินโย่เดี๋ยวนะซาลาซ่าใส่นี่นะ อ๋อตัวเดียวกันเลยเหรอ เราเก็บมัดชีไว้ดีกว่านะครับเผื่อ ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นตรงด้านของ challenge ก่อนนะครับ Challenge นี่ครับ ซึ่งก็ week นี้ผมว่าโอเคอยู่นะเพราะว่าเขาขยายทางด้านสกอร์ให้นะซึ่งผมก็มีสูตรในการเล่นว่าจะถ่วงเลยนะครับเพราะว่า ผมเล่นแล้วแล้วแพ้นะครับ ก็เลยเสียดาย มากๆเลยนะครับ
Mira, bobo.
เข้าสู่วันอาทิตย์แล้วนะครับเมื่อคืนนี้ก็ โอ้โห หนักๆสักกันนะครับ ได้ค่ายเสาะหามาอีกแล้วนะครับ โอเค แหม่เมื่อคืนเอเดอร์สันเซฟจุดโทษโหดมากๆนะครับ บอกเลย ซึ่งผมว่าในคอมเนี่ยมันเซฟง่ายกว่าในโทรศัพท์เยอะเลยนะครับสำหรับการใช้สูตร ล็อกอินประจำวันครับ อุ้ย 1,200 เพชรหวานเจี๊ยบครับ เรารู้สึกว่าผมจะสุ่มได้นะเดี๋ยวลองไปดูกัน เฮ้ยได้จริงครับมาลุยกันต่อครับแพ็คของเราในวันนี้ ซิซินี่ไรเดอร์กับเวนดีอาร์ตมาหน่อยเฮ้ยขอร้อง อยากได้มากเลยนะครับ มา วันนี้จะปาดขึ้นบนนี่ครับผ่ากลางเลย ได้ตัวอะไรขอดีๆ เฮ้ยวิดิต อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห โชคดีแต่เช้าเลยครับ ขออนุญาตแคปไว้เลยอะไรกันครับเนี่ยอยู่ๆได้เฉยเลยครับ งงเหมือนกันนะ อะไรครับเนี่ย หลักผมก็เพิ่งแลกวิดิตมานะครับแล้วก็มันจะมีตัวหลอกนี่ไงไอตัวเนี้ย นะครับตอนแรกผมนึกว่าไอตัวนี้นะเว้ยไอฟาฟโลวิกเนี่ย แม่ ที่ไหนได้ครับวิดิตมาเองรอบนี้โอ้โห แต่วิดิตก็อยู่แมนยูอะดิ ตายแล้ว ยัดเลยครับ วิดิตอยู่แมนยูแต่ผมจับใส่แมนซีได้ไหมนะ แม่ไม่เป็นไรหรอกนะครับ คือคู่คอมพานีโหทีมตอนนี้ก็ ดีขึ้นเยอะเลยถ้าเอาไปแลกแต้มหน่อยก็แลกได้นะครับ แต่ว่าผมตัดสินใจดีกว่าไม่อยากแลกอ่ะ ก็อุตส่าห์เปิดได้มาแล้ว นะเทเจนี่ไรเดอร์ก็ช่างหัวก่อนนะครับเอาตัวหดไว้ก่อน รางวัลเหรออะไรนะอ๋อเฮ้ยได้ตัวเทพมานะครับ เฮ้ยคือตกใจมากเลยนะเว้ย แม่งอยู่ๆได้วิดิตมานะครับ เราไปเล่นกิจอควาอินเฟอร์โนกันดีกว่านะครับวันนี้ ผมลองตั๋วไว้ด้วยนะไอตั๋ว ที่เปิดบอดี้นี่อ่ะ นะครับก็เป็นหวัดเนาะช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองกันด้วย ผมอยากได้นี้มากกว่านะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะเล่นทันไหมนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจาก ผมจะมาเริ่มจาก skill master แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปจับคู่นะครับ โอเคนะครับ โอเคครับเล่นเสร็จละ5ด่านนะครับ ได้แต้มมาก็ใช้ได้อยู่นะเยอะนะ ได้แต้มมาเยอะนะ ลุยลุยลุย ทีนี้ก็จับคู่เดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอไป เปิดรางวัลก่อนนะครับ รอบนอกมันได้แค่ อันละ1อันละ ผมว่ายังไงก็ทันอยู่แล้วนะครับมอลดินี่อะไรพวกนี้ เพราะว่าเล่น แต่ผมไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่นะครับคอม แบบวันโรงเรียนอะไรแบบนี้เนาะ คือน้อยครับถ้าจะจับ นะครับสำหรับ เล่นในคอมนะ โอเคเรามาต่อจับคู่กันนะครับ วันนี้ ถ้าดีก็อยากได้ครบคู่เลยนะ แล้วก็จะได้รับอันนี้นะครับไอแต้มนี้เอาไปต่อโอเคไปลุยครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเล่น challenge วันอาทิตย์กันต่อด้วยนะครับ จับคู่ถ้าเขาทำยากก็ไม่มีใครเล่นนะ ยากเกินนะครับโอเคมาได้มาอีก50แต้มครับ ขอครบคู่เลยวันเนี้ยขอครบคู่เลยแต่ผมลืม line up หมดแล้วนะ ผมแบบลืมหมดแล้วว่าตัวไหนมันยืนตรงไหนบ้างแต่ผมจำได้ว่าน่าจะเป็นทิมเบอร์ นะครับ ถูกละ ใช่ไหมวะ ขอให้ใช่เถอะผมก็ที่จำได้นะโอ้โหไม่ใช่ว่ะ เอาเวรแล้ว <laughs> แบบนี้ใครซวยผมเนี่ยจะซวยนะครับ ลืม line up โอ้โห ถ้าเปิดได้สักโคนะโอ้โหแล้วมันอยู่ด้านล่างเหรอ โอ้ยเวรนี่ ลืม line up ครับ โอ้โห ลืม line up ทีเดียวเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ครับ เฮ้ยมันบทจับคู่โหแล้วมันจับ5 รอบเหรอ เนี่ยครับอยากได้เนี่ยเสียดายว่ะ โอ้โหเสียดายครับ เฮ้ยพันเพชรสวยครับ ได้อย่างน้อยได้เพชรปลอบใจแล้วกัน นะ แล้วมันตรงกลางนี่อะไรนะผมอยากรู้มากเลยนะ ถ้าเป็นชิโนล่านี่ผมแบบหวานเจี๊ยบเลย นะ อยากให้มันเป็นชิโนล่านะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่า มันจะมีจริงไหมนะครับที่ผมเห็นตาม TikTok นะ โอเคเรารับแต้มก่อนเลยนะครับ เราเช็คแต้มก่อนนะครับตอนนี้มีเท่าไหร่60 แต้มเองว่ะเวรละ เจเจนี่ไรเดอร์ผมจะได้เล่นไหมเนี่ย ถ้าแลกเซิร์กซี่มามันก็ไม่ถึงอยู่ดีนะครับ สวยแล้ว ได้แค่85มันได้100 กว่าอีกนะครับ สวยละสวยละ <laughs> เป็นปัญหาแล้วครับตอนนี้ ถึงขั้นต้องย่อยวิดิตเลยหรือเปล่า แต่ว่าผมไม่อยากย่อยเพราะมันตัวมีประโยชน์นะครับ โอเคทีนี้ ไปต่อครับ challenge ก็เหมือนเดิมครับเดี๋ยวผมจะทำสคริปต์ไปตอน เล่นเสร็จไหมก็ตอนวัดจุดโทษนะครับแต่ผมว่ามีความเป็นไปได้ที่เป็นจุดโทษอีกแล้วนะ เพราะว่า รู้สึกว่าเล่นค่อนข้างกากเลยนะครับในคอมนะโอเคไปเราลุย ไปครับเดี๋ยวเราข้ามไปเลยครับไปครับ โอเคครับตอนนี้สกอร์ 7-2 ไปแล้วนะ นะครับ ก็เล่นชิวๆนะผมว่าทำไมวันนี้มันชิวเมื่อวานผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคครับถ่วงเลยถ่วงเลยเอเดอร์สัน เล่นกับบอทผมชอบถ่วงนะครับเพราะว่าขี้เกียจเล่นด้วยนะครับอย่างหนึ่ง แม่วิดิตได้มาเนี่ยโคตรดีเลยทุกคน ผมแนะนำเลยนะสำหรับคนที่มีแต้มแล้วว่าแบบหลังอยากเปลี่ยนหลังอะไรเนี่ยแนะนำวิดิตนะเลยผมว่ามันดีกว่าคันนาวาโลเยอะเลยนะครับ ผมเชียร์วิดิตนะครับถ้าคนที่จะแลกนะครับ สำหรับแนวรับนะเก่งมากนี่ขนาดไม่ train ไหมครับเอาเปเล่อยู่นะใช่ไหม อย่าให้เหมือนเมื่อวานขอร้องเลยนะครับไปชิ โอ้โห ตัวเดิมด้วย เกมเขารักเราจริงๆครับทุกคน อะไรวะ เฮ้ย เกมดีคุณภาพดีเกินเลยครับ เฮ้ยมันเกินไปนะเว้ยบางทีอะ เฮ้ยเกมมันเกินไป คุณทำกับผมอย่างนี้ผมรับไม่ได้นะเว้ย โอเค เช็คตลาดโอ้โหแล้วโรดี้เม็ดม่วง33 ล้านล่างนี้50 ล้านตายแล้วทุกคน เนี่ยข้อเสียของการที่รีบดักนะครับ แม่ จบเลย ตังเหลือ ดิอาร์ซื้อได้อยู่นะ ดิอาร์ซื้อได้นะ เราไปเช็คแชร์กีแป๊บนึงนะครับ แชร์กี เพื่อจะได้เก็บตังค์นะครับแล้วก็ยัดแชร์กีร่างนี้นะ ติดตามไว้กันเลยนะครับผมว่าน่าราคาตกยากแหละ300 ล้านเนี่ยก็ถือว่าตกยากนะ เพราะแชร์กีมันโหดจริงๆนะครับ ผมไปหาตัวติดตามไว้ก่อนนะครับเผื่อ EP หน้าเนี่ยจะได้ ทำนะครับใน EP นี้เนี่ยก็มาเปิดแพ็คแล้วก็เล่น challenge แค่นั้นเลยครับ เดี๋ยว EP ที่3เนี่ยผมว่าต้องเริ่ม active หน่อยแล้วนะครับเพราะว่าทีมมันจะล่าช้าเกิน เคมา แมนซิตี้ อากี้เนี่ยก็น่าดักเดอะบอยก็น่าดักนะครับ ตอนนี้ผมตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาเดอะบอยหรือว่าแชร์กี้ดีนะครับเพราะเดอะบอยเนี่ย ผมว่ามันดีกว่าเยอะเลยนะครับแต่แชร์กี้มัน106ไง ถ้าเน้น OVR ก็เอาไอ้แชร์กี้ก็ได้นะครับโฟเดนก็ดีนะแต่มันอยากได้55นะผมว่าการลุกที่ผมอยากได้นะคือ ผมแบบอยากได้แบบสไตล์55นะครับเพราะมันจะได้ดีกว่าเยอะเลยเนาะ ทีเจนี่ไรเดอร์น่าสนใจโอเลลี่เนี่ย มันยืน LB ได้ปะ อยากรู้เหมือนกันนะครับเพราะว่า เว็บสั่งให้ไปยืน LB โอ้โหได้แค่ CM แบบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ล็อกเกอร์ราคาก็ตกยากครับพวกนี้ โหลดดี้เสียดายนะ ร่าง105ที่จริงซื้อได้เนี่ยคือเสียดายมากนะครับ ฮาแลนด์ก็น่าซื้อ เก็บตังค์ นะครับ โอเคก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ สำหรับ EP นี้ ขายกัน โอ้โหไม่มีคนดักใช้เลย เดนิสเบอร์แคมป์ครับ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชม EP หน้าเนี่ยต้องเริ่ม active แล้วนะครับสำหรับทีมของผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ